ตะกรุดพิสมรหลวงปู่เหรียญ วัดบางระหง จังหวัดนนทบุรี เนื้อใบลาน ถักเชือกลงรัก จิ๋วแต่แจ๋ว ขนาดตะกรุดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร หนาประมาณ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ปัจจุบันตะกรุดพิสมรหาชมได้ยาก เป็นโอกาสดีที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกัน หากพบเจอที่ใดจะได้รู้ว่า ลักษณะแบบนี้คือตะกรุดพิสมรของหลวงปู่เหรียญ หลายๆคนได้ยินแต่ชื่อ แต่ไม่เคยเห็นของจริง เคยได้ยินชื่อเสียงคำร่ำลือของตะกรุดพิสมร ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเพิ่งได้เห็นของจริงเช่นกัน หลายคนได้เล่าประสบการณ์ที่เจอมาด้วยตัวเอง ทำให้เกิดความต้องการอยากได้ครอบครองบูชา แต่ไม่รู้ว่าจะหาได้จากที่ใดที่เป็นของแท้ และราคาสามารถจับต้องได้ ภาพนี้เป็นการเปรียบเทียบขนาดของตะกรุดพิสมรกับลูกอมแร่บางไผ่ฝังตะกรุดทองคำ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสุขจากคลิปนี้ เพื่อเพิ่มแรงบันดาลใจในการสะสมวัตถุมงคล และสิ่งที่ชื่นชอบต่อไป